สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ดูดวงกับอาจารย์เบญจพร พรหมญาณเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับผู้ที่เกิด ราศีตุลครึ่งปีแรกนะคะ 2565 นะคะ เป็นดวง ประจำปีนะคะ แต่เป็น ช่วงครึ่งปีแรกนะคะ เชิญรับชมรับฟังนะคะ เป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใคร จนกว่าจะได้ดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นถึงจะเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ อาจารย์ก็ได้เปิดดวงเปิดการทำนาย ไว้หมดแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลและผู้ไม่รู้ลัคนาราศีสามารถเอาเดือนเกิดเป็นที่ตั้งได้เลยนะคะ เพราะอาจารย์อาจจะทำไม่เหมือนอาจารย์ ท่านใดนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง ทำไมอาจารย์ต้องเหมือนใครนะคะ ก็ไม่รู้ลัคนาราศีก็เอาเดือนเกิดเลยเป็นที่ตั้งนะคะ ไม่ต้องไปบวกลบคูณหารหรืออะไรให้วุ่นวายนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยดูดวงผูกดวงอะไรประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ ดวง ของผู้ที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เป็นดวงที่เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมี ผู้หญิงหรือเป็นเจ้าใหญ่ นายโตนะคะ เป็นลักษณะที่เน้นไปเรื่องผู้หญิงจะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการ เลี้ยงดูหรือการอะไรโดยส่วนตัวส่วนตนก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์กับ หมายถึงว่าถ้าคุณดวงเป็นชายที่เข้ามาฟังนี้ก็จะ ดวงจะถูกชะตากับ เพศตรงข้ามซะส่วนมากนะคะ ก็เป็นลักษณะดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เป็นหญิงที่เข้ามาฟังนี้ก็จะคล้ายๆกันจะกลับกันเป็นไวส์เวอร์ซ่าก็ได้นะคะ ถ้าดวงคุณเป็นหญิงก็จะถูกชะตากับผู้ที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ เป็นลักษณะที่ หมายถึง เป็นที่มีลักษณะที่เป็นดวงที่มีเมตตามหานิยมนะคะ เป็นดวงที่มีออร่าในตัวเองมีบุญเก่า มีบุญสัมพันธ์กัน ก็จะเกิดความรักใคร่เอ็นดูอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้าในงาน หรือเป็นเจ้านาย หรือ ถ้ารวมแล้วผู้ที่เกิดราศีตุลลัคนาตุล จะได้เป็นนายตัวเองซะส่วนมากนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ในคู่ที่เคยทิ้งร้างห่างหายกันนะคะ ก็อาจจะถึงขั้น บางดวงที่มีเคสนะคะ ก็ประมาณว่ามีเคสมีปัญหากันก็ลักษณะที่จะถึงเวลาที่จะ ได้เซ็น สำคัญใบหย่าหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ แต่ในคู่ที่ความรักไม่ชัดเจนก็เป็นลักษณะที่ถ้าไม่อดทนกัน ก็อาจจะไปต่อกันไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายแล้วกันว่าจะอดทนหรือจะ สานสัมพันธ์รักกันได้แค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับความรักที่มีเป็นรักแท้หรือเป็น รักในแท้ในคืนหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ประมาณว่าถ้าเป็นในลักษณะที่เจอคู่บุญบารมีในบางดวงเจ้าชะตาบางคู่บางเคสก็จะเป็นลักษณะที่ ผู้ที่เกิดราศีตุลนี้พบเจอรักแท้โซเมตหรือเป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์กันนะคะ แต่ในบางเคสบางดวงก็อาจจะเป็นรักที่ ไม่เปิดเผยรักซ่อนเร้น ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนหรือผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ทำให้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะไหวไหมหรือจะ ไปกันรอดไหมอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสองคนคุยกันแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับ บ้านพักที่อยู่อาศัยก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เข้ามาติดต่อสื่อสารเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ประมาณว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ เข้ามา คุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ระวังการหลอกลวงการพูดแบบไม่เต็มเสียงหรือไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นให้ระวัง แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเข้ามาล้วงความลับ ล้วงตับไตไส้พุงเกี่ยวกับความลับหรือเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นให้ผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น จะเป็นคนเปิดเผยอย่างไรก็แล้วแต่นะคะให้ save ตัวเองหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างบาง เคสบางดวงนี้นะคะ เราไม่รู้ว่า ในใจเขาคิดอะไร เพราะฉะนั้นให้ดูด้วยนะคะ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานก็ให้ระวังด้วย เพราะไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบว่ามาล้วงความลับล้วงความรู้สึกว่าเราคิดยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นให้ระวัง เก็บความรู้สึกเก็บความลับไว้กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยทุกเรื่องที่เป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับใครก็แล้วแต่กลับกันเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงคุณจะเป็นผู้ชาย คุณอาจจะสนิทกับเพื่อนสาวบางคนอะเราอันนี้อันนี้อย่างนี้อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าไว้ใจได้นะคะ เพราะก็อาจจะไปแทงคุณข้างหลัง หรืออาจจะไปไซโคคุณข้างหลัง เพื่อจะทำให้เขา มีค่ามีราคาต่อสายตาผู้คน เพราะฉะนั้นให้คุณระวัง นะคะ จะเป็นหญิงเป็นชายกลับกันก็ได้อาจารย์บอกแล้วนะ ถ้าเป็นชายก็ระวังเพื่อนหญิง นะคะ ถ้าเป็นหญิงก็ระวังเพื่อนสาวเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เน้นไปเรื่องเพื่อนสาวแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีมาทางญาติมิตรพี่น้องนะคะ หรือในคนโสดคนม่ายก็อาจจะมีเพื่อน แนะนำ คนให้รู้จักนะคะ แต่มาทางญาติทางเพื่อนนะคะ อาจจะพบโซเมตเนื้อคู่ในบางดวงเจ้าชะตาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในบางคู่ ที่ ทิ้งร้างห่างหายก็อาจจะมีถึงขั้นเซ็นใบหย่าอะไรกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือฟ้องหย่าอะไรกันอยู่นะคะ ในคู่ที่ไม่ชัดเจนก็อาจจะนั่นแหละนะคะ มีการ ติดต่อเข้ามาทั้งญาติทั้งมิตรว่าจะแนะนำคนให้รู้จักนะ สนใจไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คนโสดคนม่ายก็จะได้พบโซเมตเนื้อคู่แน่นอนค่ะนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ เป็นลักษณะที่คุณมีความวิตกกังวลนะคะ ถ้าคุณทำมาค้าขาย ธุรกิจงานใด คุณอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับลูกค้า ลูกจ้าง บริวาร ลูกน้อง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ประมาณวิตกกังวลหรือคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยู่คนเดียวในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจฉันเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นความวิตกซึมเศร้าหรือเหงาหรือเป็นโรค วิตก ไปล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะ เป็นช่วงของราหูเข้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็เป็นลักษณะที่คุณมีบริวารที่ไม่ดีและไม่ซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นก็ควร อย่าไว้เนื้อเชื่อใจอะไรมากนะคะ เพราะว่าลับหลังไม่รู้ว่าไปพูดไซโคหรือแทงข้างหลังหรือทำอะไรไม่ดีต่อเราต่อผู้ที่เกิดราศีตุลบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการระแวงระวังหรือคนราศีตุลเป็นผู้มีซิกเซนส์อยู่แล้วนะคะ รักได้แต่ไม่ได้หลง คือรักได้แต่ไม่ได้หลงทางอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ดูความเป็นจริงดูการแสดงออก การแสดงน้ำใสใจจริงออกมาจากใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ดูแล้วกันนะคะว่าบริวารคนใกล้ชิด แสดงอาการทำตัวแบบไหนหรือทำอะไรออกมาให้เรารู้เราเห็นหรืออะไรแบบนี้ในเมื่อฟ้ามีตาทุกอย่างจะเปิดออกเองนะคะ โอเค เกี่ยวกับคนรักคู่ครองในคนราศีตุลนะคะ เป็นลักษณะที่ เขามีบริวารมากนะคะ แต่ในบางดวงเจ้าชะตาในคนโสดคนม่ายคุณอาจจะพบเจอโซเมตเนื้อคู่ที่เป็นระดับเจ้าของกิจการเข้ามา ชอบมาติดต่อมาสื่อสารหรือรวมไปถึงที่อาจารย์บอกว่ามี เข้ามาทางญาติมิตรพี่น้องแนะนำให้รู้จักนะคะ ก็เป็นลักษณะเป็นผู้ มีฐานะทางบ้านดีทางการเงินดีหรือมีเป็นเจ้าของกิจการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนลักษณะเป็น สายเปย์หรือเป็นเจ้าของกิจการไปเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนั้นแล้วกันนะคะ และรวมไปถึงนะคะถ้าผู้ตกงานรองาน เกี่ยวกับ ทั้งหลายทั้งปวงก็มีการอึดอัดกดดันนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะในผู้ที่ตกงานรองานนะคะ แล้วก็มีความชั่งใจชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะตัดสินใจอะไรอยู่นะคะหมายถึงว่าถ้าคุณได้งานคุณอาจจะมีความเปรียบเทียบคิดว่าเอ๊ะค่าเดินทางกับเงินเดือนที่ได้รับนี้มันพอสมน้ำสมเนื้อกับที่คุณจะตัดสินใจทำหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือกำลังชั่งใจเกี่ยวกับ ความรักก็ได้ว่าเอ๊ะจะเอายังไงหรือจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อหรือจะอดทนหรือจะอะไรก็แล้วแต่รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็แล้วแต่ ชั่งน้ำหนักหรือพิจารณากันแล้วกันนะคะรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลความสุขสมหวังของคุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือคดีความทนายความหรือไปเป็นพยานใครเขานะคะหรือเป็นช่วงที่มีภาวะตัดสินใจนะคะไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่อง ความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์มองเห็นนะคะ ภัยพิบัติของคุณก็คือเป็นการคุณเป็นคนชอบขันอาสาแบกภาระของผู้อื่นนะคะเป็นคนใจดีนั่นเองนะคะชอบช่วยเหลือไป แบบชอบไปแบกภาระของใครอะไรเงี้ยชอบรับอาสาขันอาสาแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณเป็นคนใจดีแล้วกันเนาะ ลาภยศชื่อเสียงก็คือคุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นหญิงเหล็กนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นลักษณะที่ สายเปย์สายลุยสายหล่อ สายสำอางอะไรแบบนี้นะคะก็อยู่ที่ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่นะคะประมาณนั้นแล้วกันนะคุณในบางเคสบางดวงเจ้าชะตาในผู้ที่เกิด ราศีตุลลัคนาตุลก็ มีเกณฑ์ที่ เกี่ยวกับความรักก็มีเกณฑ์ตั้งเป้าว่าจะสู่ขอมั่นหมายแต่งงานอะไรกันก็ว่ากันไปนะประมาณนั้นนะสรุปบอกว่าในบางดวงเจ้าชะตามีประมาณว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่อายุต่างกันนะคะสมมติว่าคุณเป็นคน อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณอาจจะเจอความรักที่ต่างวัยนะคะหรือลักษณะที่บางดวงเจ้าชะตาอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าเป็นลักษณะเป็นดวงอุปถัมภ์นะบางดวงเจ้าชะตา ราศีตุลไม่ว่าหญิงชายกลับกันก็ได้หรือเป็นคนรักเพศเดียวกันก็เป็นลักษณะที่คุณจะได้เจอ คนต่างเชื้อชาติศาสนาเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่อุปถัมภ์ประมาณนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาบารมีของผู้ที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลและผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมก็แล้วกันนะคะประมาณว่าแล้วแต่ว่าบุญธรรมกรรมแต่งว่าคุณทำมาแค่ไหนหรือณชาติปัจจุบันหรือณขณะนี้คุณได้สวดมนต์เสริมบารมีมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญของคุณก็แล้วกันว่าคุณจะเจอ ลักษณะไหนไม่ว่าจะเป็นโซเมตเนื้อคู่หรือเป็นคนคู่บุญคู่กรรมคู่โกบริอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นลักษณะที่แล้วแต่ใครจะเจอในจุดไหนก็แล้วกันนะคะ มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ หรือต่างจังหวัดหรือข้ามแดนไปต่างประเทศเลยนะคะจะเป็นใกล้บ้านเรือนเคียงเราอาจจะเป็นเขมรพม่า หรือจะไปสิงคโปร์มาเลเซียหรือจะไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่บางดวงเจ้าชะตารอเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หรือสมัครงานได้อาจจะกำลังมีความคิดว่า จะไปเรียนต่อไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นเกณฑ์ที่คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะหรือกำลังคิดจะเดินทางจากต่างประเทศกลับไทยหรือจากไทยจะไปต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะเป็นลักษณะ เกิด แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะว่าคุณจะเดินทางใกล้ไกลแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่อง การเดินรถหรือ ขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเน้นไปเรื่องรถกันแล้วกันก็มีเกณฑ์ที่มีภาวะอาจจะเกิดปัญหาเรื่อง ค่าใช้จ่ายหรือการอะไรเกิดขึ้นหรือระวังการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ หรือเกี่ยวกับพรบขาดหรือต่อพรบหรือทะเบียนอะไรก็ว่ากันไปเน้นไปเรื่องรถแล้วกันคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ระวังเรื่องสภาวะอารมณ์นะคะระวังอารมณ์ อย่าฉุนเฉียวง่ายอย่าฉุนเฉียวอารมณ์เสียง่ายนะจะทำให้เจ็บป่วยง่ายด้วย3อย่างที่อาจารย์มาบอกกล่าวนะคะ ว่าให้ระวัง3อย่างนะคะระวัง อารมณ์นะคะ1ความดัน2ไมเกรน3มะเร็งนะคะถ้าใคร มี ภาวะที่เคร่งเครียดอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายโมโหง่ายให้ระวังเรื่องอารมณ์จะทำให้คุณป่วยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวัง ระงับอารมณ์ด้วยนะคะ สุขภาพระวัง เกี่ยวกับความดันไมเกรนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลให้คุณอดทนและฟันฝ่าอุปสรรคไปนะคะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะคะการเดินทางนั้น มีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะทั้งใกล้ทั้งไกลนะต่างจังหวัดต่างประเทศที่อาจารย์บอกนะคะจะไป รองาน หรือจะไปดูงานหรือจะท่องเที่ยวหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะการเดินทางไกลของคุณได้เดินทางได้ไกลถึงต่างประเทศนะต่างจังหวัดข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศไปเลยก็ได้นะคะ บอกว่าให้คุณปล่อยวางผ่อนคลายนะคะอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ อย่าไป วิตกไปก่อนการอะไรยังไม่เกิดก็ควรจะนิ่งๆ พิจารณานะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินโดยเสน่หาได้เงิน ได้ผลกำไรแบ่งปันจากที่ดินจากเกี่ยวกับการค้าการขายหรือจากผลงานที่คุณทำนะคะ หรือจะค้าขายออนไลน์หรือ ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจ ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็นงานอะไรก็ได้ ซึ่งคุณมีเกณฑ์ที่ได้ผลกำไรนะคะ หรือกำลังกู้เงินก็จะกู้เงินผ่าน หรือมีโชคมีลาภเข้ามานะ บางดวงเจ้าชะตาประมาณนั้น หน้าที่การงานอาชีพของคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่ ลงทุนใหม่นะคะ หรือรับโปรเจกต์งานใหม่ หรือกำลัง ลงทุนอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่นะ ในผู้ที่รองานตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ หรือกำลังเริ่มงานอะไรใหม่ๆ ก็กำลัง ปั่นหุ้นปั่นกระแสหรือกำลังเร่งสปีดตัวเองเพื่อจะให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดอะไรก็ได้นะคะ มีความสำเร็จรออยู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือคุณมีความคิดไม่เหมือนชาวบ้านให้เอามาพัฒนาเกี่ยวกับการเป็นอยู่ นะคะ การแต่งตัว การงานการอาชีพหรือ ไลฟ์สไตล์อะไรของคุณก็แล้วแต่อาจจะมีการปรับลุคปรับเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ดีต่อไปอะไรที่ยังไม่ใช่คุณก็ควรปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะนะ สรุปบอกว่าอีกหนึ่ง ที่อาจารย์ เป็นห่วงสำหรับบางดวงเจ้าชะตาที่ไม่ค่อยสวดมนต์นะคะ ให้เสริมทางบุญหรือบางดวงเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ไปปฏิบัติธรรมออกบวชไปงานบวชหรือจะกำลังคิดที่จะไปคำชะโนดไปไหว้ พญานาค หรือกำลังจะร่วมทำบุญเกี่ยวกับการปั้นองค์พญานาค หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ตั้งอ่างบัวอ่างพญานาคพ่นน้ำไม่พ่นน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปร่วมงานบุญใหญ่นะคะ จะไปถวายสร้างโบสถ์หรือจะอะไรก็อยู่ในการตัดสินใจของคุณแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะไปเมื่อนั่นเมื่อนี่ก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้ ทุกดวงชะตา ผู้ที่เข้ามาชมมาฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ติดตามกันประจำหรือขาจรหรือผู้ที่ ชาวสองนะคะ เข้ามาดูโดยไม่รู้จักอาจารย์ก็แนะนำตัวนะคะ อาจารย์เบญจพร พรหมญาณก็ชำนาญการดูดวงมามากกว่า 10 ปีนะคะ สนใจดูดวงก็แอดไลน์มานะคะ 063-9695255 ID Line ben.fm99 นะคะ อยากจะดูดวงฟังดวงย้อนหลังนะคะ อาจารย์ก็ทำละเอียดครอบคลุมอาจจะมากกว่านี้ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็พยายามลดเวลาลงนะคะ เพื่อจะให้สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาฟังอาจารย์นานๆนะคะ ก็จะได้ฟังรวบรัดจบกันเร็วๆนะคะ ก็ หากใครอยาก ฟังดวงย้อนหลังนะคะ ปี 2562 63 64 นะคะ ก็เชิญที่ช่องทางเก่านะคะ ก็ชื่อเหมือนกันนะคะ อจ.เบญจพร พรหมญาณนะคะ แล้วก็ช่องใหม่ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ก็เป็นอาจารย์เป็นเจ้าของช่องนะคะ ไม่ใช่สแกมเมอร์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าการติด การสื่อสารติดขัดชั่วคราวนะคะ อาจารย์ก็ยังทำต่ออยู่นะคะ ก็เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่และผู้ที่ Subscribe และแชร์ และ ชื่นชอบในการทำนายของอาจารย์นะคะ ทุกคลิปของอาจารย์ที่ใครเข้ามาฟังอาจารย์ให้ ดูดวงฟรี1คำถามนะคะ1คอมเมนต์ถามมาได้เลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะ ก็ควรจะกระชับนิดนึงนะคะ อย่าถามอะไรที่มันฟ้างเกินไปอาจารย์จะตอบให้หรือบางคนบอกว่าอาจารย์ หนูอายุเท่านี้ อาจารย์ดูให้หน่อยหนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะแนะนำอะไรหนูบ้างอันนั้นก็ได้นะคะ แต่เน้นเรื่องอย่างน้อยให้บอกอายุหน่อย นะคะ เต็มกับย่างอะไรแบบนี้ถ้าบางดวงเจ้าชะตาที่อายกับการที่จะ ออกสื่อแบบว่ากลัวแบบไม่อยากออกว่าฉันวันเดือนปีเกิดอะไรเป็นความลับเนี่ย ขอให้มีอายุสักหน่อยนะคะ ให้อาจารย์ว่าหนูอายุ23ย่าง24ค่ะอาจารย์อะไรแบบเนี้ยชื่อเล่นสักหน่อยอะไรเงี้ยเป็นทางการนิดนึงนะแต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็อาจจะมีวันเดือนปีเกิดประกอบนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ